ได้อารมณ์ดี
เอา
หัวใจไม่เคยหยุดพัก <laughs> ตอนนี้แหละ
เจ๊เสียง
เท่านี้เราเจ๊เสียงดีตัวนี้โอ้ยสงสัยจะถูกเลขแล้วเนี่ยเสียงดีแต่เช้าเถอะ โอ้ยแม่นเลยวันนี้
อารมณ์ดีกับจิบ่ถึก
เอ้ยเนาะ
เออเลขออกมาแรกนี่ก็มานี่เลยตอนเราเครื่อง
เออ
เออมือ
เสียงเรา
เจ๊
แรกหวยออกหวยอยู่ในนี่ปุ๊บร้องเพลงจบหนึ่งเพลงเลย
ของเรามีพร้อมเลยเครื่องเสียงยายหลอด
ยูทูบไทยฉันร้องเพลงอย่างเดียว
อ๋อ
พอดีเลยเจ๊
อย่ามาแย่งไม้นะ
เรื่องเรื่องเรื่องเพิ่นมักม่วนก็ยัง
มาแรงนะเลขออกมาเปิดเลข
จ้า จ้า
บ้านมักม่วนบ่บ้าน
คาราโอเกะเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
รอลุ้นรอลุ้นครับอ่ะอ่ะขอบคุณเจ๊ให้พร เอฟ ซี ที่ชมอยู่หน่อยหนึ่งนะ
ค่ะขอให้ทุกคนมีแต่โชคลาภก้อนโตๆนะจ้ารวยรวยรวยสาธุขอให้รวย
ในเพจ แล้วอย่าลืมอะไรนะเจ๊
ลืม
เลขเดียวอย่าลืมเลข
ฉันชอบอ่าเก้าหกกับสองแปดแต่ส่วนตัวนะ ส่วนตัว
สองหกกับเก้าแปด
เก้าแปดแต่ว่าเลขอื่นก็อย่าทิ้งเนอะเลขทูบนะเพราะว่าสองแปด
สองหกกับเก้าแปด สรุปแล้วครับ
สองแปดเนี่ยลูกชายฉันชอบสองแปดกับเก้าหกนั่นแหละ แต่ว่าจะจริงไม่จริงไม่รู้เด้อค่ะ
สาธุ
อย่าพากันเล่นเบิร์ดโตเด้อ
โอเคเอาเก็บไปด้วยเด้อคุณผู้ชมนะครับ
จงไว้แต่ซื้อกับเขาเนี่ยค่ะค่ะ
สาธุขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับที่รับชมขอบคุณ
ค่ะขอให้ทุกคนมีแต่ความร่ำรวย
สาธ
ขอบคุณค่ะ
ุ คุณผู้ชมนะครับสวัสดี
น้ำอยู่หนองคาย
เอฟ ซีทุกท่านเด้อนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปตาม
มาเล่นแล้วเราไปอีสานเราไปยกมือไหว้
เจเต้นรถโค้งสุดท้ายเจเต้นรถนะครับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับเจเต้นรถฝันเมื่อคืนนี้นะครับเราไปดูว่าฝันว่ายังไงนะครับเราไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ
พอเรากลับไปบ้านเราไปฝันว่า สันกับเราไปส่องเลขอยู่ศาล สันเลยส่องเห็นศูนย์สามสามศูนย์บัดนี้สันว่ามันออกไปแล้วว่าสัน บัดเลยส่องใหม่ส่องใหม่เห็นสองแปดแล้วฝัน
เดี๋ยวไปดูความฝันนะครับ
อยู่ในฝันที่ว่าสองแปดแม่นแล้วแม่นแล้วสองแปดว่าสันบัดวันที่ยี่สิบหกเรามาอีกสันมาเสียงท้ายจุดธูปไหว้ผลไม้ ในห้องพระอันบ่
ค่ะ
บัดนี้เลขธูปออกมาสามแปดสองเราลุกขึ้นจังสี่เลยเราฝันตรงกับฝันเราว่าสันสองแปดว่าสันเราว่าบัดนี้ในมือวันพระคือกันลูกสาวอยู่กรุงเทพไปทำบุญ ไปทำบุญบัดนี้ ได้เสียงซี่สองแปดเสียงเซียมซี่ได้สองแปดไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วพ่อแม่ส่งเลขธูปไปให้เบิ่งแม่ทำไมมาตรงกับเลขหนูสองแปดว่าซั่นมันเป็นคนบ่กินบ่เล่นบ่ซื้อเลขมันเสี่ยงได้มันก็ซื้อซื่อๆลูกสาวน่ะซื้อแบบบ่ได้หวังบ่ได้หยังซื้อซื่อๆตรงจ้ะ
อ๋อ อืม พอดีมาตรงกับเลขธูปของแม่ติ
บัดนี้ยี่สิบแปดตรงกับหยังอายุลูกชายที่สันฝันว่าตายแต่หลายงวดแล้วมันบ่ออกมันเกิดวันที่สิบเจ็ดอายุสามสิบห้าอ่าอายุยี่โอโอพศสามห้าอายุยี่สิบแปด
อ๋อ อืม
ลองสอบนึงเดี๋ยวค่อยมาเก็บตังค์เด้อ <laughs> น้ำแข็งมา
อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัว
น้ำแข็งนะมา
เอาน้ำแข็ง
เลขนะคะ
น้ำแข็งมาส่ง
มา
อันนี้น้ำแข็งมาส่งไม่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ
ว่าแม่นเขียน
บ่กำลังใจถ้ามันบ่มีคนอยู่บ้าน
ค่ะค่ะ
<coughs> บัดนี้ บัดนี้อัน เว้าเว้าฮอดไสแล้วล่ะบาดลืมตัว
อืม
ฮอดอายุค่ะ
อืมฮอนอายุ
ลูกชายเออบัดนี้อัน
ลูกชาย
อายุลูกชายยี่สิบแปดเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวใส่แว่นตาก่อนบ่เห็นหุ่งฉันจะลืมบัดนี้เลขธูปมันกะสามแปดสองมันบ่อายุลูกชายตรงบ่ตรงสองแปดบ่นี่
ค่ะ
นี่บัดนี้รถรถที่ขนพญานาคมามื้อนั้นสี่หนึ่งสามสองมันก็มีบ่อยู่ในเลขธูปนี่เลขที่ขนพญานาคมามื้อนั้นสี่หนึ่งสามสองมีสามมีสองบ่
ค่ะ
อืม
แม่แม่หันมา
ในเลขธูป
เอาหันมาทางพี่นะเจเออ
ทางนี้หน่อย เจโอเค
สิอธิบายไปทีละอย่าง
ครับ
ครับ
อันนี้ยอดบูชาพญานาคเจ็ดพันเก้าร้อย <laughs> ความหมาย แต่ว่าใจฉันสอบสองแปดกับเก้าหก
อืมสองแปดกับเก้าหกเลข
สองแปดกับเก้าหก
จักสิแม่นบ่แม่นเด้อค่ะเด้อฉันก็
ที่รถ
โอ้
สอบไปซื่อๆ
อ่า
คือสิแม่นนั่นแหละครับ
คือมาชอบ
ผมก็มักอยู่เก้าเก้าหกนะ
จังใดกะ
เป็นมามาเก้ากับแปด
คันบ่มากะกราบขอโทษประชาชนเด้อค่ะทั่วประเทศเด้อค่ะเด้อกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
หันมา
สองแปดกับเก้าหก
เพราะว่า มันแปดงวดแล้วงวดที่เก้าฉันก็รู้สึกว่า
โอ้แปดงวดแล้วบ่
แปดงวดล่างงวดที่เก้า
อันนี้งวดที่เก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าปู่เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ฝันนะเมื่อคืนนี่คือเพิ่นให้แล้วซั่นเดะเพิ่นบ่มาให้ในฝันอีกความหมายน่ะเพิ่นบ่ให้ฝัน
อืมแสดงว่าอยู่แล้วเด้เนาะ อืม
ค่ะ
อืม
จุดธูปบนสองเที่ยสองรอบบนว่าคันเลขเข้ามื้อนี้สามโตแม่นบ่
อืม
ฉันสิเอานางรำมารำอ้อมศาลน่ะเก้ารอบแล้วก็สิเฮ็ดโรงทานให้คนกินเลี้ยงอาหารคนแล้วก็สิโปรยทานฉันว่าจั่งซี้บัดนี้เพิ่นเลยบ่มาเข้าฝันจุดสองรอบก็บ่เข้าฝัน
อืม อืม
แสดงว่าเลขอยู่แล้วค่ะ
นอนซื่อๆอยู่ จักแหล้ว
แสดงว่ามันอยู่ในนี่แหละเนาะเลขมันเนาะ
สงสัยได้เลขนี้แหละมั้งเนาะ
คันคันเลขในนี่มีภายในมื้อบ่ายมานี่คันเลขมีอยู่ในนี่หรืออยู่ในนี่
ค่ะ
ก็สิได้เฮ็ดตามคำเว้าที่บนไว้หั้นล่ะ
อืมครับ
นั่นแหละวันที่สี่สิได้อัญเชิญขึ้นศาลวันที่สี่
อ๋อวันที่สี่บอกครับสิทำ
วันที่สี่
จ้ะมื้อมื้อ
พิธี
วันที่สี่
นี้วันที่หนึ่งแล้ว
ครับ
นั่นน่ะ
อีกสามมื้อเนาะ
ค่ะเพราะว่าฉันว่าถ้าเลขออกน่ะปู่บ้านปู่มุจลินก็บ่ทันได้มีต้องมุงหลังคาเฮ็ดดีๆให้เพิ่นอยู่แม่นบ่
ครับ
ก็ต้องนำเงินไปบูชาองค์มุจลินเจ็ดหัวเจ็ดเศียรเนี่ยมาไว้บัดนี้คันเพิ่นบ่ให้ออกงวดนี้ก็บ่ได้แล้วฉันว่าเพราะว่าคนบ่ถูกเลข <laughs>
ครับ
ต้องเอาปู่มุจลินมามันก็เกือบแสนแล้วเนาะองค์ใหญ่
เขาบ่ขายเลยเขาบ่ขายเลยอัน
ค่ะ
ๆนั่นน่ะ
อ่า
เดี๋ยวขอหันเบื้องด้านนั้นอีกซ่าๆนะคะ เจ เจเต้นรถว่าถ้าเลขออกอยู่ในใบนี้แม่นบ่ค่ะ
จ้าจ้า
ทั้งสองด้านเนาะค่ะ
จ้านั่นน่ะ
จะเฮ็ดหยังก่อนค่ะ
ก็สิเฮ็ดบ้านให้ปู่มุจลินแล้วก็สิไปบูชาปู่มุจลินเจ็ด
โอ้มุจลิน
ปู่มุจลิน
เศียรมาอยู่นำ
ปู่มุจลินเจ็ดเสียนเนาะค่ะ
จ้าเลขคันออกให้ให้ให้สามตัวคันให้ออกสามตัวนี่สิเอาปู่ปู่อยากมาอยู่นำหั้นนะสิเฮ็ดบ้าน
โอ้
ค่ะ
ให้ปู่หั้นนะคันเพิ่นให้งวดนี้อีกงวดหน้าเพิ่นก็ต้องให้อีกมันสิสร้างบ่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็บ้านหลังบ่ใหญ่ดอกเอาเพิ่นเขาคือเฮ็ดอยู่เรือนปู่จ้ำหั้นล่ะแต่ว่าเฮ็ดใหญ่กว่านั้นจักหน่อยนั่นแหละเพิ่นก็คันเพิ่นเพราะว่าช่อง YouTube มาตลอดเวลาฉันก็ปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดโทรศัพท์อยู่นี่ล่ะ
ครับเอาก็ขอบคุณ
ค่ะ
แบ่งปัน
เจหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอให้ทุกคนมีแต่โชคแต่ลาภได้เงินก้อนใหญ่ๆเด้อจ้าได้ก็โยนมาให้เจ๊นำแหน่ผู้ละบาทสองบาท <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ามีแต่โชคแต่ลาภเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุสาธุ ค่
สาธ
สาธุ
ะ
ุสาธุสาธุ
เด้อนะครับนี่เจเต้นรถนะครับคุณผู้ชมนะครับ
อันนี้แหละ
แบ่งปันกันทุกงวดนะครับฝันยังไงก็บอกอย่างนั้นไม่ฝันก็บอกว่าไม่ฝัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการตกแต่งเด้อคุณผู้ชมนะครับนะครับฝันก็คือฝันไม่ฝันก็บอกว่าไม่ฝันนะครับนี่คือมีความจริงใจอยู่ตลอดนะครับท่านใดที่แอดมาตามให้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับที่ให้ตามเจเต้นรถเจเต้นรถก็ได้แล้ว
เดี๋ยวหนูขอถ่าย
ทะเบียนรถใหม่อะไรนะเจ๊บอกเลยทะเบียนรถใหม่ลืมละ
หนึ่งศูนย์เก้าห้า
หนึ่งศูนย์เก้าห้า
หนึ่งศูนย์เก้าห้าเก้าห้าเลขสวยนะครับศูนย์เก้าห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับคุณผู้ชมหนึ่งศูนย์อาจจะไปออกศูนย์ศูนย์มั้งเนาะ
ป้ายใหม่ ให้ตัดเอาตัดเอา <laughs> เขาบอกขาย
เขาขายแล้วนะ
<laughs> เขาบอกขาย
โอ้ยนะครับ
บ่มีศูนย์ดอกมื้อนี้พากันกินข้าวไปนอกช่อง YouTube นี่
บ่เป็นหยังค่ะยังบ่กินกับบ่เป็นหยังจ้ะ
ยัง อด อดได้ครับเพื่อ เอฟ ซีที่
เอฟซี ต้องรีบรีบ
รออยู่ต้อง
ต้องรีบไปที่
ต้องรีบตาม
รีบรีบ
อื่นอีก
ให้
มากเลย
เออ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 เอาหวยออกคันออกตัวนี้ก็มากินข้าวพี่ละเด้อ
เอฟซีค่ะ
อ๋อ
<laughs> เด้อสิเลี้ยง
บ่ได้กลับบ้านดอกเตี้ยหมู่เพิ่น
คันหวยออกมากินข้าวพี่เด้อ
ครับพี่เนาะเจเนาะ
<laughs> อยากกินหยังก็บอกเด้อ
ครับนี่อยู่กับเจเต้นรถนะครับ
<laughs>
ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อมีแต่คนรวยๆมื้อนี้รวยรวยอุตส่าห์ใส่เสื้อสีม่วงให้โชคแล้วนะวันเนี้ย
เจ แมนบอกเจ
วันนี้วันคนวันเสาร์ให้ใส่สีม่วง
อ๋อครับ
ให้โชค เอฟ ซี
ไอ้ฝันงวดก่อนเจฝันว่าอะไรนะงวดก่อนก่อน
ฝันได้ศูนย์สามสามศูนย์ตัวเดียวเลยงวด้นี้ไม่ฝัน
โอ ไม่ฝันแต่
จ้า
วันขี่พญานาคน่ะ
โอ้แต่ว่างวดนี้จุด
ฝันว่าพญานาคพาไปเที่ยวเมื่อวานฝันอยู่แต่ไม่เป็นเลขได้นั่งได้นั่งไปเที่ยวแต่เห็นแต่หางว่านั่งเครื่องบินแต่หางเครื่องบินเป็นหางพญานาค
เอ้า
เมื่อวานนะฝันน่ะ
ฝันนะเมื่อวานน่ะ
มันน่าจะฝันดีนะเลขจะอยู่ในนี้นะเพราะว่าไม่ฝันเป็นตัวเลข
ไม่ฝันถึงตัวเลขเลย
อืม
แต่
เมื่อที่แล้วฝันเห็นตัวเลขเลยศูนย์สามสามศูนย์อืมวันนี้ไม่ได้
โอ้เลขเครื่องบินก็ไม่ได้ไม่ไม่เห็น
ไม่เห็นฝันว่าขี่เครื่องบินแต่เป็นหางพญานาค <laughs> ฝันแบบนั้นน่ะ
โอ้ครับฝัน ฝันแปลก
อืมฝันแปลกแต่ยังวะ
ฝันแปลกๆเจ๊เดี๋ยวขอดูหน่อยเจ๊ขอให้
ฝันแปลก
เอฟ ซี ดูแบบชัดๆเลยก็ได้เดี๋ยวผม
ๆมีสองหน้าเด้อมี
สองหน้านะคุณผู้ชมนะครับ
อารมณ์ดี
เอา
หัวใจไม่เคยหยุดพัก <laughs> ตอนนี้แหละ
เสียง
เท่านี้เราเจ๊เสียงดีตัวนี้โอ้ยสงสัยจะถูกเลขแล้วเนี่ยเสียงดีแต่เช้าแท้โอ้ยแม่นเลยวันนี้
อารมณ์ดีกับจิว่าถือ
เอ้ยเนาะ
เออเลขออกมาแรงนี่ก็มานี่เลยต่อแล้วค่ะ
เออ
เออมือ
เสียงแล้ว
เจ๊
แรกหวยออกหวยอยู่ในนี่ปุ๊บร้องเพลงจบหนึ่งเพลงเลย YouTube ไทยฉันร้องเพลงอย่างเดียว
อ๋ออย่ามาแย่งไม้นะ
มาแรงนะเลขออกมาเปิดเลข
จ้า จ้า
คาราโอเกะเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
รอลุ้นรอลุ้นครับอ่ะอ่ะขอบคุณเจ๊ให้พร เอฟ ซี ที่ชมอยู่หน่อยหนึ่งนะ
ค่ะขอให้ทุกคนมีแต่โชคลาภก้อนโตๆนะจ้ารวยรวยรวยสาธุขอให้รวย
ในเพจ แล้วอย่าลืมอะไรนะเจ๊
ลืม
เลขเดียวอย่าลืมเลข
ฉันชอบอ่าเก้าหกกับสองแปดแต่ส่วนตัวนะ ส่วนตัว
สองหกกับเก้าแปด
เก้าแปดแต่ว่าเลขอื่นก็อย่าทิ้งเนอะเลขธูปนะเพราะว่าสองแปด
สองหกกับเก้าแปด สรุปนะครับ
สองแปดเนี่ยลูกชายฉันชอบสองแปดกับเก้าหกนั่นแหละ แต่ว่าจะจริงไม่จริงไม่รู้เด้อค่ะ
สาธุ
อย่าพากันเล่นเบิดโตเด้อ <laughs> จงไว้แต่ซื้อกับเขาเนี่ยค่ะ
โอเคเอาเก็บไปด้วยเด้อคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
จ้า
สาธุขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับที่รับชมขอบคุณ
ค่ะขอให้ทุกคนมีแต่ความร่ำรวย
ครับ
สาธุ
<laughs> ความหมายแต่ว่าใจฉันชอบสองแปดกับเก้าหก
อืมสองแปดกับเก้าหกเลข
สองแปดกับเก้าหก
จักสิแม่นบ่แม่นเด้อค่ะเด้อฉันก็
ที่รถ อืม
โอ้
ชอบไปซื่อๆ
ค่ะ
คือสิแม่นนั่นแหละครับผมก็มักอยู่เก้าเก้าหกนะ
คือมาชอบ
จังใดก็
มันมามาเก่ากับแปด
คันบ่มาก็กราบขอโทษประชาชนเด้อค่ะทั่วประเทศเด้อค่ะเด้อกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
ก็หันมาสาม
สองแปดกับเก้าหก
เพราะว่า มันแปดงวดแล้วงวดที่เก้าฉันก็รู้สึกว่า
แปดงวดเราบอก
แปดงวดล่างงวดที่เก้า
อันนี้งวดที่เก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าปู่เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ฝันนะเมื่อคืนนี่คือเพิ่นให้แล้วซั่นนี่เพิ่นบ่มาให้ในฝันอีกความหมายน่ะเพิ่นบ่ให้ฝัน
อืมแสดงว่าอยู่แล้วเด้เนาะ อืม
ค่ะ
อืม
จุดธูปบนสองเที่ยสองรอบบนว่า คันเลขเข้ามื้อนี้สามโตแม่นบ่
อืม
ฉันสิเอานางรำมารำอ้อมศาลน่ะเก้ารอบแล้วก็สิเฮ็ดโรงทานให้คนกินเลี้ยงอาหารคนแล้วก็สิโปรยทานฉันว่าจั่งซี้บัดนี้เพิ่นเลยบ่มาเข้าฝันจุดสองรอบก็บ่เข้าฝัน
อืม อืม
แสดงว่าเลขอยู่แล้วค่ะ
นอนซื่อๆอยู่ จักแหล้ว
แสดงว่ามันอยู่ในนี่แหละเนาะเลขมันเนาะ
สงสัยได้เลขนี้แหละมั้งเนาะ
คันคันเลขในนี่มีภายในมื้อบ่ายมานี่คันเลขมีอยู่ในนี่หรืออยู่ในนี่
ค่ะ
ก็สิได้เฮ็ดตามคำเว้าที่บนไว้หั่นล่ะ
อืมครับ
วันที่สี่สิได้อัญเชิญขึ้นศาลวันที่สี่
อ๋อวันที่สี่บอกครับสิทำ
วันที่สี่
จ้ามื้อมื้อ
พิธี
วันที่สี่
นี้วันที่หนึ่งแล้ว
ครับ
นั่นน่ะ
อีกสามมื้อเนาะ
ค่ะเพราะว่าฉันว่าถ้าเลขออกน่ะปู่ บ้านปู่มุจลินก็บ่ทันได้มีต้องมุงหลังคาเฮ็ดดีๆให้เพิ่นอยู่แม่นบ่
ครับ
ก็ต้องนำเงินไปบูชาองค์มุจลินเจ็ดหัวเจ็ดเศียรเนี่ยมาไว้บัดนี้คันเพิ่นบ่ให้ออกมานี่ก็บ่ได้แล้วฉันว่าเพราะว่าคนบ่ถูกเลข <laughs>
ครับ
ต้องเอาปู่มุจลินมามันก็เกือบแสนแล้วเนาะองค์ใหญ่ๆ
เขาบ่ขายเลยเขาบ่ขายเลยอัน
ค่ะ
นั่นน่ะ
อ่า
เดี๋ยวขอหันเบิ่งด้านนั้นอีกซ่าๆนะคะ เจเจเต้นรถว่าถ้าเลขออกอยู่ในใบนี้แม่นบ่ค่ะทั้งสองด้านเนาะค่ะ
จ้าจ้า จ้านั่นน่ะ
จะเฮ็ดหยังก่อนค่ะ
ก็สิเฮ็ดบ้านให้ปู่มุจลินแล้วก็สิไปบูชาปู่มุจลินเจ็ด
โอ้มุจลิน
ปู่มุจลิน
เศียรมาอยู่นำ
ปู่มุจลินเจ็ดเสียนเนาะค่ะ
จ้าเลขคันออกให้ให้ให้สามตัวคันให้ออกสามตัวนี่สิเอาปู่ปู่อยากมาอยู่นำหั้นนะสิเฮ็ดบ้าน
โอ้
ค่ะ
ให้ปู่ หั้นนะคันเพิ่นให้งวดนี้อีกงวดหน้าเพิ่นก็ต้องให้อีกมันสิสร้างบ่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็บ้านหลังบ่ใหญ่ดอกเอาเพิ่นคือเฮ็ดอยู่เรือนปู่จ้ำหั้นล่ะแต่ว่าเฮ็ดใหญ่กว่านั้นจักหน่อย นั่นแหละ เพิ่นก็คันเพิ่นหลายบาดนี้ตัวใดก็บนล่างบนล่างวะนะงวดก่อนให้ศูนย์สามสามศูนย์มันเขาฝันตัวเดียวพากันเอาแต่ล่าง
ครับ
<laughs> งวดนี้มันบ่ฝัน
โอ้ยซื้อจั่งซั้นบ่บ่ได้ดิคันมันออกเที่ยนั้นเห็นบ่ซื้อ
อืม จ้า เอาพ่อไปนี่
ครับครับ
ไปออกล่างอีก
เจ๊ขอดูหน่อยไอ้ฝันรถมันกิน
อะ
ซื้อบนไปออกล่างบ่ได้กินซ้ำ
อะไรนะตัวไหนครับเจ๊
รถเหรอ
ทะเบียนป้ายรถทะเบียน
ทะเบียนรถป้ายใหม่นี่ไงหนึ่งศูนย์เก้าห้า
โอ้ หนึ่งศูนย์เก้าห้า
จ้า
อ๋อถ้า
แต่ว่าเลขสร้างน่ะเราโทรมาบอกสันหมู่บ้านเรามักเก้าห้ากับหกสี่แต่ว่าอันนึงฉันจำบ่ได้
หนึ่งศูนย์เก้าห้านะคุณผู้ชมนะครับหนึ่งศูนย์เก้าห้า หนึ่ง
โอ้เลขสร้างเก้าหากับหก
เลขส